เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมีเงาสะท้อนเหมือนกระจกเลยนะ
ก็เป็นหลักการเดียวกับการส่องกระจกเงาราบยังไงล่ะ เรื่องนี้เราเพิ่งเรียนกับครูอรัญญาไม่นานมานี้เอง เรื่องกฎการสะท้อนของแสงไง
อ๋อ เรื่องนี้เหรอ อืม ยังไม่ค่อยเข้าใจเลยอะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
คือการที่บิวเนี่ยเห็นตัวเองในน้ำ สิ่งนี้เรียกว่าการสะท้อน โดยจะมีรังสีตกกระทบ ไปตกกระทบที่กระจกราบตรงเส้นขนาน หรือเรียกว่าเส้นแนวฉาก และสะท้อนออก เรียกว่ารังสีสะท้อน มีวิธีการทำแบบนี้นะ คือ ลากเส้นตรงจากปลายวัตถุที่อยู่ด้านหน้าของกระจกเงาราบ ลากเส้นตรงจากปลายวัตถุที่อยู่ด้านหน้าของกระจกเงาราบ ไปด้านหลังของกระจก ให้ขนานกับเส้นตรงที่ลากจากฐานวัตถุไปยังด้านหลังของกระจกเงาราบ และขั้นตอนสุดท้าย ลากรังสีตกกระทบจากฐานวัตถุมาที่กระจกราบตรงเส้นขนาน จากปลายวัตถุ แล้วเกิดรังสีสะท้อน และต่อหางของรังสีสะท้อนไปที่ด้านหลังของกระจกราบ ในกรณีของบิวอ่ะ จะเห็นภาพของตัวเองไม่ค่อยชัด เพราะวัตถุที่บิวส่องเป็นน้ำ ซึ่งจะมีการกระเพื่อมของน้ำ จะทำให้บิวเห็นตัวเองไม่ชัดเท่าการส่องกระจกเงาราบที่เป็นวัตถุที่มีผิวเรียบ พอเข้าใจกันแล้วใช่ไหม
อ๋อ มันเป็นจั่งซี้
ถ้าเข้าใจกันแล้ว พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคน